สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง ปลอมเป็นคนจนขอข้าวฟรีจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยหิวจังเลย แต่ตังก็ใกล้จะหมดละ ขี้เกียจก็ขี้เกียจไปทำงานอะ ไปทำงานมันก็น่าเบื่อนะ มัน ขี้เกียจนั่นแหละ ทำไงดี ฉันนึกออกละ จะปลอมเป็นคนจนแบบขอทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปขอข้าวฟรีดีกว่า อันดับแรกนะชุดนี้มันดูแบบยังพอมีราคาแบบ50 บาทอะไรเงี้ย ชุดอะไรดีที่มันดูแบบเก่าๆ ชุดไหนดีนะ ฉันจำได้ว่ามันอยู่ข้างล่างข้างล่างนั่นแหละ ชุดนี้ก็ได้มั้ง เอาชุดที่เอามัน ใส่วิกอันนี้ดีกว่าใส่วิกอันนี้เอาอันนี้ดีกว่ามันดูแบบ เหมือนคนจนละ ต้องมีพ็อปก่อนพ็อปถืออะไรดีที่มันแบบ ไอ้นั่นอะ รู้ละ ถือถ้วยแบบขอทานอะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำหน้าบูดๆก่อน แบบหิวไม่ได้กินข้าวโซม เอาโซมๆเหมือนไม่สบายเท่าไหร่ อ่อนแรง อ่อนแรง ไปดีกว่า เอาร้านไหนดีนะ ราเมงดีกว่า ไป วันนี้ฉันมาทำงานแทนลุงฉัน นี่เจ้าหมู ยืนตรงชนะ น่ารักจริงๆรอลูกค้ามาดีกว่า มาถึงละ โอ้ยปวดท้องจังเลยอ้าวลูกค้า มานั่งได้เลยค่ะเลือกที่นั่งได้เลย พี่ครับ คะ ผมขอกินฟรีได้ไหมครับ ไม่ได้อะค่ะ แล้วลุงคนนั้นไปไหนหรอครับ อ๋อฉันเป็นหลานของลุงเขานะคะ ผมขอกินฟรีได้ไหมครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว ทำไงดี ก็ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวฉัน ใส่ถุงให้นะคะแล้วไปกินที่อื่น โอเคครับ อ่ะนี่ค่ะ ขอบคุณครับ <coughs> นี่คุณเป็นขอทานใช่ไหมคะ ครับ งั้นเดี๋ยวฉันให้ตังค์ไปนะคะอ่ะ ให้กี่บาทดีเท่าไหร่ก็ได้ครับ ฉันให้50 บาทก่อนนะคะพอดีเงินสดฉันติดตัวมาแค่นี้ขอบคุณครับ เราไปกินข้าวดีกว่า <laughs> ได้กินฟรีแถมได้ตังค์ฟรีด้วย วิธีนี้เนี่ยมันง่ายจริงๆเลยนะคิดไม่ผิดเลยที่ใช้วิธีนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเก็บที่บ้านก่อนดีกว่า นี่อาหาร แล้วต่อไปก็ต้องเป็นพวกขนมของหวาน แล้วก็พวกกาแฟ ต่อไปฉันจะไปยูมาร์ทแล้วกัน แป๊บนึง ทำหน้าบูดๆก่อนหน้าบูดๆโอเคหน้าบูด มันไม่มีแรง <coughs> น้องครับ คะ พี่จะรับอะไรดีคะ ขอกิน ซูชิหรือว่าพวกขนมฟรีได้ไหมครับพอดีไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว แบบไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วอะครับ คือ นะครับถือว่าผมขอผมไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว ก็ได้ค่ะ งั้นผมขอเอา ซูชิแล้วกันนะครับค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาอุดหนุน มันไม่ได้เรียกว่าอุดหนุนนะครับผมมาขอ อ๋อลืมไปค่ะใช้กับลูกค้าบ่อย ครับขอบคุณนะครับ ได้ของฟรีมาอีกหนึ่ง ตอนแรกกะว่าจะซื้อขนมแต่กลัวเขาสงสัยว่า ทำไมไม่กินข้าวแทน โอเค ต่อไปตอนเช้าอยากจิบกาแฟซะหน่อย ไปเอา มากินดีกว่า แป๊บนึง ฉันขอแต่งตัวให้มันยับยับหน่อยเอาไม่เสื้อมันยับยับอ่ะแป๊บนึงนะเฝ้าร้านแป๊บนึงนะฉันขอไป ร้านกาแฟ แคทก่อนอะไรนะ ฉันจะขี่แจ็คพอตไป เฮ้อ วิธีนี้มันก็เหมือนมันก็ดีเหมือนกันนั่นเนี่ย ได้ราเมงฟรีได้ข้าวปั้นฟรี ดีอ่ะ ได้ของฟรีด้วย เดี๋ยวฉันจะไปหลอกร้านอื่นให้หมดเลย เมืองนี้มีกี่ร้านเดี๋ยวฉันจะไปหลอกให้หมดเลยพรุ่งนี้ฉันใช้วิธีนี้ด้วยดีกว่าได้ราเมงไม่พอนะได้เงินมาฟรีๆด้วย ดีมากเลยวิธีนี้ฉันจะทำบ่อยๆแล้วกันจะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์ไม่ต้องเปลืองตังค์ เฮ้ยเราต้อง มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน ไม่คิดเลยนะ ว่าจะเป็นคนแบบเนี้ย ตอนแรกก็ว่าอยู่ทำไมหน้าคุ้นๆเอาวิกผมมาใส่ซะเนียนเลยนะ มีการเอา อะไรดำๆมาทาหน้าทาตัวอย่างนี้ฉันต้องไปบอกคนละ แล้วเดี๋ยวฉันอัดวิดีโอไว้ด้วยดีกว่า อย่างนี้ก็ดีเลยได้กินฟรีได้อะไรฟรีแค่แกล้งทำเป็นคน แบบคนขอทานอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ตังค์ได้ของกินฟรีๆและ วิธีนี้คิดไม่ผิดเลยนะที่ใช้วิธีเนี้ย ไปดีกว่า ได้คลิปมาแล้วฉันจะเอาหลักฐานไปแจ้งตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยวไปหลอกร้านนี้ดีกว่าเฮ้ยอย่าวิ่งสิ โอ้ยปวดท้อง อ้าวรับอะไรดีจ๊ะ พี่ครับผมขอ เอาอะไรเหรอจ๊ะนี่ค่ะเมนู ผมขอกินฟรีได้ไหมครับพอดีผมไม่ได้ กินอะไรมาหลายวันแล้วทั้งน้ำทั้งอาหาร จริงเหรอจ๊ะ ก็ได้จ้ะถือว่าฉันสงสารนะ ขอบคุณนะครับเฮ้ยไปหลอกร้านพี่เขาแล้ว พี่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งให้ มีอะไรเหรอจ๊ะคนนี้เขาโกหกเฮ้ย นั่นมัน แม่ค้าร้านราเมงนี่นะ โกหกอะไรเหรอจ๊ะเนี่ยเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดู เห็นไหมเฮ้ย นี่เธอเอาคลิปมาจากไหนเนี่ย ก็เมื่อกี้เห็นยืนพูดอยู่ไงแล้วจะมาร้านนี้พอดีอ่ะ โอ้ย มันไม่จริงเธอตัดต่อ นี่ฉันไม่ได้ตัดต่ออย่าไปให้เขาอีกนะคะมันนี่เลย ฉันจะไปฟ้องตำรวจ พี่ล็อกร้านนะ <coughs> พี่กดปุ่มล็อกร้านตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวไปฟ้องตำรวจเฮ้ยหยุดนะอย่าไปฟ้องนะ พี่ตำรวจคะมันมีคนนึงเนี่ยเขาปลอมมาเป็นขอทานแล้วมาขอฟรีแบบหลอกคนอื่นนะคะเดี๋ยวให้ดูคลิปนะคะ ไหนจ๊ะ แล้วตอนนี้อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ร้านกาแฟตรงนี้ค่ะรีบมาเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ ผมไม่ได้ทำนะครับ คุณตำรวจ สองคนนี้เขารวมหัวจะแจ้งจับผมแบบข้อเท็จอะครับ แบบผมไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ คุณตำรวจอย่าไปเชื่อเขาครับ พวกเขาสองคนรวมหัวกันหลอก คุณตำรวจ ฉันเห็นหลักฐานแล้ว ไม่ต้องมาโกหกเลยนะจ๊ะ เชิญไปโรงพักค่ะ ไม่ไปครับ ไม่ไปไม่ได้จ้ะ เอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไม่รับฝากจ้ะ